สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องสาวบัวไลเนาะลูกๆ
สบายดีป้าลุง
พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องสาวบัวไลพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง น้องแคนน่ะปวดหัวแฮงจนไห้ อาการบ่สบาย เมื่อกี้เนี่ยกินข้าวกินยาหวัด ไข้หวัด มาเป็นพี่เลี้ยงเด็กน้อยอีกเด้บาดนี้ เอาลูกเข้ามาก็เป็นโทษเป็นหนี้เขาเลย ปวดหัวแฮงบ่แคน หึ ไคแน่แล้ว
โอ้ ตุกผ้าห่ม
ให้นอน
นอนหลับเนาะ น้องแคน
ตุ้มให้น้อง
เพราะว่าที่นอนหลับให้มาส่งบาดนี้นะ
มาถีบได้สบาย ให้เอื้อยแนนขี่เมือแล้วก็รถแคนกับปะไว้อยู่นี่ ให้แล้วเมือส่ง แคนบ่สบาย อย่าเอาอันมือก่ายหน้าผากลูก มันบรรยากาศมันอันนั้น มันหนาว อากาศมันเปลี่ยนบ่ทัน มื้อวานลมแฮงๆ มื้อนี้ก็ลมอยู่ แต่ว่าบ่อันนั้นแนวใด เอามันตายตัวหนึ่ง
หนาวแฮงบ่ พี่น้อง สบายดีพี่น้อง
เอาลูกเข้ามา
เป็นไข้เป็นหนาวจ้ะ
ลูกเข้ามาเป็นไข้เป็นหนาวอีกเลย
แม่นเนาะ เขาบ่ได้เอามา คนเด็กๆ เขาก็ลงมาเองเลยเนาะ ก็เลย
มาเล่น
ลงมา ลงมา ลงมานำแม่
แม่มี่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นไข้เนาะ น้องแนนก็บ่เว้า
คิดว่าเป็นหวัดซื่อๆ ไปขุดมันอัน
ก็แล่นเตะบานอยู่เด้เนาะ แล่นเตะบานอยู่พี่เนาะ
น้องแคนสิไปซักยาบ่
บ่แคน แล่นเตะบานแล้วก็เลยเจ็บหัวพี่เนาะ เจ็บหัว บ่ไปไอ อันไอเพิ่นเป็นตุ่มหัวเข่าเลย
อ๋อ เป็นตุ่ม
แล้วก็บาดนี้มันเจ็บมันก็ขาว
บ้านเฮาเป็นผีหั่นแหละ
แม่มี่ แม่มี่
อายไข้
อันฮะมันมีแต่หม่องเจ็บเพิ่นว่า เฮาเจ็บไส เจ็บอันใดเจ็บหัวเข่า เจ็บอันใดเจ็บหม่องกระขา ก็บ่ได้ว่าเจ็บหัวเด้ บัดมาฮอดเฮือน น้องแนนบอกเจ็บหัว อ้าว น้องแคนเจ็บหัวเป็นไข้ อ้าว
คันบ่บอกป้า สาวบัวไลบ่ได้ไปนำเด้ ไปขุดมัน มีแต่น้องอำกับแม่มี่ไปนำ ແລ້ວບໍ່ມາຖາມຫາຢາ ຖາມຫາຢາເພາະວ່າເຈັບຫົວ ມາຈັບເບິ່ງຫົວ ພັດສີຫຸ່ມໆ ໄຂ້ ທັງໄຂ້ທັງເຈັບຫົວ ກໍເລີຍເອົາຢາໃຫ້ກິນ ໃຫ້ນອນພັກຜ່ອນ ຈັກໜ້ອຍຊິເມືອສົ່ງ ລົດຖີບກະປະໄວ້ນີ້ແຫຼະ ນ້ອງແນນກໍຂຶ້ນຂີ່ລົດເຕງເມືອ. ເອົາແລ້ວກໍໃຫ້ເອື້ອຍແນນຊ້ອນລົງມາເອົາ ເອົາລົດຖີບ. ຍັງເຈັບຢູ່ຫົວນະ ໂອ້ຍແຄນ ຫຶ ກິນຢາປ້າວ່າມັນຊິໄຄຢູ່ດອກ ຈັ່ງໃດມັນກໍເຊົາ ໄຄແນ່ ໄຄແນ່ ຢ່າໄປຫາກິນນ້ຳຢອກນ້ຳເຢັນ ມາກໍບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງ ກິນແຕ່ໜຶ້ງປາຫັ້ນແຫຼະ ໄປພຸ້ນບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງ ແຕ່ວ່າມາກິນເຂົ້າກັບໜຶ້ງປາແຕ່ເຊົ້າ.
ມີແຕ່ຫາກິນມັນ. ພໍ່ເອົາເງິນ.
ເຂົາເອົາເງິນໜຶ່ງມັນໃຫ້ກິນບໍ່?
ພໍ່ລະແຕ່ວ່າຄືນ.
ຈັ່ງໃດກໍເຊົາແຫຼະ ຈັ່ງໃດກໍໄຄແຫຼະ. ເອື້ອຍກະເຜົາ ແພັດຕີ້ເອີຍ ແພັດຕີ້ ໂອ້ຍ ຢູ່ເຮືອນນຳພໍ່ເຈີ້ຍພຸ້ນ ລິບເຂົ້າຫັ້ນແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ລົມບໍ່ໄດ້ຫຍັງ.
ວ່າເຫັນ
ຈົນເຈັບອັນແຮງບໍ່ຄືຈັ່ງນ້ຳຕາຕົ້ນຊິໄຫຼ. ເອົ້າ ຕົ້ມ ເອີ ຕົ້ມ ໄອບໍ່ຜ້າຫົ່ມນະ? <laughs> ຮະ ພໍແລ້ວ. ພໍແລ້ວວ່າຈ້ະ. ຊິກິນອີກບໍ່ຕຳອັນໝາກຫຸ່ງນະ? ຫຶ? ກິນນຳປ້າບໍ່ຕຳໝາກຫຸ່ງນະ? ບໍ່ແຄນ ບໍ່ ກິນນຳປ້າຢູ່ຕຳໝາກຫຸ່ງນະ? ບໍ່ສະບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດັກນ້ອຍ ອາກາດມັນປ່ຽນເນາະ ອາກາດປ່ຽນແດ່ ບໍ່ສະບາຍ ສະຫຼົບສະໄຫຼ ຊິນອນນຳປ້າບໍ່ຊະມື້ນີ້ນະ? ຍັງຊິໃຫ້ມາສົ່ງ ບໍ່ <coughs> ຊິນອນນຳປ້າຫຼືຊິໃຫ້ມາສົ່ງ? ມາສົ່ງບໍ່? ນອນຢູ່ນາບໍ່? ຢ່າຊີ້ຕານະ ເວົ້າແລ້ວກໍຊິໄຫ້. ລູກລຸງບອຍບໍ່ສຳບາຍເລີຍເດີ.
แคนบ่สบาย เป็นไข้ สิได้ขี่รถมาส่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย เซาแล้วเจ็บหัวนะ ไคแน่แล้ว หึ ไคแน่ กะบาด ตะกี้น่ะเจ็บแฮง โอ้ บัดคือบ่บอกป้าซะ เป็นหยังละบอกป้าโลด ป้าสิได้หายาให้กิน คันบ่บอกป้าก็บ่ฮู้แล้ว ไผสิฮู้ว่าอันเจ็บหัว ยังเจ็บอยู่ขานะ
เซาเจ็บแล้ว
เซาเจ็บเลย โอ้ กินยาเม็ดเดียวมาวิเศษแท้ กินยาเม็ดหนึ่งเซาเจ็บเลยว่าซะ เจ้าสิกินตำบักหุ่งอยู่บ่ไอ้แคน กินนำป้าบ่ หึ กินนำป้าได้อยู่บ่ หัวเข่ายังเป็นอันน่ะหนองอยู่ ให้แม่มีเอาปูนมาทาตุ่มให้หลานแน่ นั่นน่ะปูน
เป็นแพทย์เป็นหมอหรือเปล่า
เป็นแพทย์เป็นหมอแล้วแม่มี <laughs> เอาปูนขาวทาตุ่ม ให้แม่มีทาให้ หื้อขึ้นได้อยู่บ่ ได้อยู่ดอก ส่งบ่ เป็นผีเด้ เป็นตุ่มผี
ได้แต่บ้านอยู่นี่ก็มาหานอนตุ่ม
หัวอีกนะ
สักอ้อยบ่จัก
กินแตงน้อยน่ะบ่ได้เป็นเลย
อีหยัง
ป่นปลาโลด
บ่แพน
แน่ ให้พ่อป่นปลาโลดให้กินเด้อ สายมันจังบ่เป็น
ก็บ่สูตรเลย ก็บ่
เป็น
ฮู้ได้ว่าสิเป็น
พี่น้อง บ่ พี่น้อง
มันเป็นตุ่ม
เป็นบ่อนหัวเข่าเนาะ
มันเจ็บ
มันเจ็บแม่น โอ้ย เบิ่ง สิปัวก่อน
ปัว เป็นแพทย์เป็นหมอ พัด
เจ็บ
นั่นนะ ออกฮ้อนบ่
เป็นฮ้อน
โอ้ย อันห้องบีบ
แม่นแค่น แค่นอย่าบีบเด้อ บัดนี้เด้อ อย่าบีบเด้อ หอมบ่ทันได้สุก
สงสารเด้ บ่จัก ถ้ามันเป็นนี่มันก็สิเจ็บฮอดบักกะด้านขาพี่น้อง
เจ็บบักกะด้านขาเด้ นี่ นี่ เจ็บเลย
มันสิเป็นอ่อเลาะอยู่ในหมากกะด้านขานะ ทั้งเป็นหวัดเป็นไข้ ทั้งปะอาย หลายอย่างหลายแนว
ถ้ามันบ่ทันสุกเลย มันบ่ทันหบหนองเลย อย่าบีบเด้อ บีบแล้วมันสิเป็นแนวนี้แหละ มันแฮ่งเจ็บ บีบมันแฮ่งเจ็บ มันบ่ทันสุก
ไคแน่นะฮะ เจ็บหัวนะ
เซาแล้วเจ็บหัวนะ
กินยาลงบ่พอคาวดอก สิได้เมือส่ง สิได้เมือส่ง
พี่น้องตอนนี้
สิได้เมือส่งนี่แหละ
เทิงไข้ตุ้มผมต้องคุณพี่น้อง พักเลยเรื่องก่อน
อ่ะ ตุ้มให้หลาน
ตุ้มหมดแล้วไปเลย อ่ะ เอาอีกบ่ ฮะ อ่ะ
โอเคพี่น้อง รอชมคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เฮาสิได้เมือส่งเพิ่นแน่ กินข้าวซะก่อน กินตำบักหุ่งมาเด้อพี่น้อง กินตำบักหุ่งนำกัน อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี